สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดง สร้างคมมาเยี่ยมบ้าน ได้ซื้อเนื้อมาฝาก ได้ละ ซื้อเนื้อมาฝากสร้างเฮ็ดเฮียน มาให้พหัส โลหนึ่ง แล้วก็มา ให้สร้างคม ยุ่งเอาเอาเอาเนื้อไปให้สร้างในถุงหนึ่ง แม่น เอาถุงหนึ่งถุงนั่นน่ะ สวัสดีค่ะช่างคม
โอ้
โอ้มาบินเดียวบ่มื้อนี้
ครับ รับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ
จ้ะ เอาเพิ่นรับโทรศัพท์อยู่ หัดกำลังอัดคลิป
โอ้เดี๋ยวนี้อยู่บ้านบากอยู่
อ๋อครับผมลุงครับ
เอาเพ่นเนื้อ
มาอัดคลิป
ครับผมลุง เก้าหกเก้าหาสิครับผม ครับผมลุงครับเนาะครับ สวัสดีนะครับเนาะขอบคุณครับลุงลุงแล้วครับผมครับ ครับผมครับสวัสดีครับผม กันนี่ครับผมเนาะของลุงโชคดีนะครับลุงโชคดี หนึ่งทับหนึ่งศูนย์ทับ หกเจ็ดนะครับงวดที่แล้วนะครับ นี่ครับลุงโชคดีให้มาครับ
เบิ่งการทำงานของเพิ่น
งวดที่แล้วงวดที่แล้วครับผมนี่ครับ หลักร้อยครับเน้นที่หกมาที่หกนะครับนี่ครับจับคู่ เจ็ดสามบนเลขออกสามเจ็ดล่างนะครับผม ของลุงโชคดีนะครับผมเนาะนี่ครับ
เบิ่งการทำงานของเขา
หลักร้อยที่ล่าง ย่ำมาครับผมนี่ครับ
ต้องใช้ความเงียบสมาธิเนาะ เพิ่น บ่คือเจ๊แดงเด้ อยู่ไสก็สตามสไตล์ บ่มีเก๊กบ่มีกัก เอาบ้านๆเอาธรรมชาติโลดลางคนก็สิว่าเฮ้ยจักแม่นหยังสมปูสมปุ้ย
อืม
ก็สร้างมัน จั่งบ่เบื่อให้เบิ่งหลากหลายโลด
อืม
ลูกชิ้น ไปนอน
อืม
ไป
ไปแล้วเขาไล่มา
<laughs>
<laughs>
ถูกลาวถูกปานหยัง
ครับ
โอ้ยบ่ได้ซื้อนำจักเที่ย
ทั้งลาวทั้งไทยครับช่วง
ซื้อนำมื้อหนึ่ง
อืม
แปดสามบ่กลับมื้อมันออกแปดสามล่ะ
อ๋อ
ซื้อนำเที่ยเดียวนั่นล่ะโอ้ยแต่แม่นบ่ดวงบ่มีเนาะ วาสนาบ่มี
ลาวมักสิออกแต่ตัวกลับ
บ่
ครับ
โอ้ยก็บ่รู้เนาะ
ตรงยาก
บ่
ครับ
อ๋อจั่งซั้นเราก็ซื้อตัวกลับหลายเอาเนาะซื้อตัวตรงน้อยๆ
<laughs>
โอ้ยบ่รู้
ผมก็บอก
ก็เล่นเบิดซุโตแต่ว่า
อืม
แปดสามเอาดอลลาร์
คุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาพอดี
เจ๊แดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม อ๋อ
เอา
คุณพ่อชื่อไดมานี่
ไอ้มาธุระหาเพิ่นมาเอาอันอันนี้นำเพิ่น
บอกครับ
เอาเหล้านำเพิ่นพร้อมมื้ออื่นบ่เหล้าออกหรือมื้อนี้
เป็นโอกาสดี วันนี้ล่าออกครับ
มื้อแลงล่ะครับ
มื้อนี้วันจันทร์อ๋อเอาบอกลาวก่อนซั้น ตัวใด
วันนี้ล่าออกนะครับ
เอาเอาลาวก่อนเราจั่งต่อหวยใหญ่เอาลาวฟ้าวให้เพิ่นไปซื้อมื้อนี้
อืม
อ่า
ผมจำบ่ได้ดอกลาวผมมีแต่เขียนใส่กระดาษไว้
เออแม่น
อ๋ออันนี้คือลาว
เนาะ
ลาวครับ
ลาวพัฒนาแคปหน้าจอเด้อค่ะลาวเขาดีเบิ่งในกลุ่มผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มนอนล่ากลุ่มเจ๊แดงก็ คิว อาร์ code ขึ้นให้หน้าจอเนาะนอนล่า
ครับผม
เอา คิว อาร์ code ขึ้นให้หน้าจอให้เพิ่นเอาลงเข้าไปอีกเข้าไปใกล้ๆเออ
อ่านี่ครับผม
จั่งสิเห็นชัด
อันนี้เป็นลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ มือนี้พี่น้องนะครับผม ลาวนี่เดินดี ตั้งแต่ดอลลาร์ตามมานะครับ ลงในกลุ่มนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าอาจจะบ่ได้เห็นคลิป อันนี้เป็นงวดแรกที่ได้เห็นคลิปนะครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอเลยนะครับ
มาเอารัฐบาลก็เลยเอาหวยลาวมาฝากพร้อมเนาะ
ครับ อ่า
วิ่งหากับหก
ครับผม
จับคู่หาหนึ่งหาศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์หาเก้าหกเก้า
ครับ
อ๋อหลักหลักอันนั้นมันคือศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ
ครับเลขติดครับ
เลขติดเอาหากับหกมาจับสามตัวเคยเข้าบ่
ก็บ่ค่อยเข้าครับสามตัว
เนาะโตดบ่
บ่เข้าครับ
มันจับสลับ
เพิ่นขอผมก็เลยลงไปตามมันเนี่ยครับ
แต่ เนาะ เที่ยฟุกก็สิถูก
ครับผม
เต็งถูกโตด
แต่ส่วนมากผมก็มักแต่สองตัวแหล้วครับ อืม
อืมอืมครับ
เพิ่นบอกว่าตกกลับอันส่วนมากมันออกตกกลับ
ครับ
นี่นี่เรื่องเล่าเอา
อืม
ยังปั่นนู่นนี่
อืม
งวดที่แล้วก็หัดแปดหกนี่
ลงไปฮะ เออตรงตรง
อ่านะครับผมของพ่อช่างคม
วันศุกร์วันศุกร์แปดหกเลยวันศุกร์นี่เออนี่
อ่า
ครับ
ที่ผ่านมา
แมนแมนแมนวันศุกร์เนี่ย
อืม
แปดหกตรงตรง
อ่า
เลขล่างออกแปดหกบนออกหกสี่สี่
อืม
ครับ
แล้วก็
งวดนี้
งวดนี้นี่เลยนี่
นี่
วันที่ ยี่สิบ
หนึ่งกับ
ยี่สิบสาม
สาม
สี่
นะครับวันที่ยี่สิบสาม
สี่กับหกเด่นที่สี่ สี่หนึ่งสี่สามสี่เก้าหกหนึ่งหกสามหกเก้าเน้นที่หลักสี่
อ่า
ห่วย
สี่หนึ่งสี่สามสี่เก้า
ห่วยคลิปนี่คลิปนี่เฮาก็ตะเล่าซะว่าหยัง
แล้วก็
ครับ ปล่อยเล่าให้เลยคลิปนี้
วิน หนึ่งสามสี่เก้าหกหนึ่งสามสี่หกเก้านี่เอา
ครับ
คือได้ๆแค่นี้แล้ว
แคปหน้าจอค่ะ ฮะ
นี่
อ๋อ
เบิ้งเอานี่ครับ
อ๋อวินนี่ตีหนึ่งสามสี่หกเก้า
แมน
หนึ่งสามสี่หกเก้า
มาได้ทั้งสามตัวด้วยเนี่ยมาได้สามตัวเนี่ย
ก็หกหนึ่งช่างคมใช่ไหมกับอีหยัง
ช่างครบตรงกันบ่
ตรงกัน
เดี๋ยวขอคุณว่าเอาขึ้นมาให้เบิ่งน้ำกันก็ได้
หกหนึ่ง
ตรงกันบ่
โอ้ตรงกันหกหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหก
หกหนึ่งบ่
หกหนึ่งจัดเลยหกหนึ่งกับหกเก้า
หกเก้าหกหนึ่งหกเก้าตรงกันสองตัว
อ๋อนะครับผมจับตามองให้ดีๆ
หกเก้าก็ตรงแมันปะ
แมน
อ๋อหกหนึ่งหกเก้าบัดนี้
หกหนึ่งหกเก้า
ไปวิ่นก็ได้อยู่นี่หกสี่
อ๋อหกสี่
ครับ
นี่ครับเอา
วิน
ครับ
โอเค
ครับ
ครับ
อ๋อ
ผม
ตามนั้นเลย
ผม
ครับ
มือแรกนี่อย่าลืมถูกต้องแล้วมือแรกนี่
อ่า อ่า
ถูกแท้ๆ
อ่า
ถูกจนเจ้ามือย่อม
นะครับผม
เจ้ามือบอก บ่ให้ลงตรงหลายเขาจูใจ อยู่ในกลุ่มนั่นน่ะอือ
ครับผม
ครับผม
ส่วนมากผมก็ไปอย่างสั่นละ
อือ พหาดอย่าเฮ็ดให้มันถูกหลายเขาบอกผม
เดี๋ยวนี้
ผมเสียหนักแล้วเดะเพิ่นว่า
นักคำนวณ ลาวมีแต่ผู้เก่งๆ
เออแม่น
<laughs> บ่คือไทยเลย
ตามสังคมแน่นอนกับพหัสสองคนนี่ล่ะ
อืม ครับ
อ่า
เออ
ที่ เอฟ ที่ตามกันในช่องในในกลุ่มนะครับ ตอนนี้ก็คือมีพหัสช่างคมสุดใจ
อืม
อืม
นะครับสามสำนักนี่นะครับ
อืม
ผมจับตาให้ดีเลย
เอาวันวันพุธเนี่ยเขาแปดเก้าเดี๋ยวมันพุธนะ
ครับ
แปดเก้าเก้าแปดมันพุธกับเขาเรื่องข่อยนะสองงวดติดต่อกัน
ครับ
สันรอบหน้า
เลยเด้อ
ของพหัส
เล่นนำพหัส
อืม
น่า
เขาหลายงวดแล้วนะครับ
วันพุธนะ
อ่า
สองงวดสองงวดแล้ว
แต่ว่าหลุดเนี่ยท่านได้หลุดเด้
รูดจะพลาดยากรูดนะ
หลุดท่านได้เคยหลุดเลย
ไปเล่นแตะนำอาจารย์ไอติมเสียเงินสี่ห้างวดแล้วบ่เข้าที่แรกเพิ่นเข้าดีแล้วก็
น้อยน้อยชุดน่าเล่น
ถูก
งานหกคู่
อืม
ครับ
ครับผม
หลายคู่
เดี๋ยวงวดหน้าเบิ่งสองเจ้านี่ล่ะค่ะเบิ่งพหัสกับของสังคมติดตามในกลุ่ม
อืม
ครับ
ขึ้น คิว อาร์ code ให้หน้ากลุ่มเนาะเอ้ยหน้าหน้าจอ
ครับผม ถึงคิวอัพโหลดให้
เออ
ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผม
เออมื้อวานนี่ก็ขึ้นให้แล้ว
ครับ
เนาะเอาอันนั้นบัดนี้
อ่าสแกนที่อัพโหลดของมาเลยพี่น้อง
เอาเอาเอาหวยรัฐบาลบัดนี้
นะครับ เพราะว่าหันเขามาซาอาจจะไม่ได้เขากลุ่มนะครับ มันจะเต็มก่อน
ยืมกระดาษใหญ่เนี่ยเป็นหยัง
แม่น กระดาษใหญ่เดือนสกาวเขียนไว้เด้ดอลลาร์เพิ่นเขียนแล้วแม่นบ่
ครับผม
นี่อยู่นี่ก็มี
เดือนสกาวเอาแล้วแม่นบ่
โอ้เขียนไว้น้ำหันหรอครับผมอ่าเดี๋ยวเอาน้ำหันมาให้เบิ่งก็ได้
เพิ่นกันห้าสี่หกสี่เด้เนาะ
เดี๋ยวให้จังให้
ครับ
คุณพ่ออธิบาย
ผมผมย่านซีมันสองตัวแม่ผมเลยเอาเลขวิ่งผมมาใส่
อ๋อ
เลขเล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องนะครับผม
ย่านซีบ่ไป มันจังได้เลขฝันนั่นไม่น้ำมือขึ้น
ของเดือนสกาวเอาแล้วแม่นบ่
ครับ
อยู่นำเดือนสกาวก็มีนั่นล่ะแต่ว่าเขียน
บ่บ่มีอันนี้ครับเพิ่นมีแต่อันนี้
ฮะ
โอ้เขียนแต่น้ำหันเลย
มีแต่จังซี่ กระดาษอยู่พี่
เอาไปเอาลอกก่อน
แต่ผมมักกับมักนี่นะหก
เขียน
หิวข้าวแล้วพหัส
สี่ กับห้าสี่นี่
ซอยจุมาสู่สร้างกินเด้อพหัส
ผมมัก หกสี่กับห้าสี่นะฝัน
ห้าสี่หกสี่ตัวกันนั่นเนาะ
ย่านสี่บ่ไปนะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันนะหวยรัฐบาลเฮาบัดนี้
ดอลลาร์คือบ่โทรเอาซะถ้าสิเอาไปลง
อืม
อืม
มันยากน้ำบักโตหน่อย
บ่
ครับผม
เพราะว่า
บ่ได้จังหวะโทร
จริงๆผมผมก็อยากเอาเขาลง
เลขออกแล้วก็คือคำนวณแล้วแล้วก็เอาปล่อยออกได้เลยนะ
เล่าแล้ว
อืม
อืม
เทิงลาวเทิงรัฐบาลออก
อืม
ออกช่องโลดนะ
อืม
ขั้นขั้นตอนเดียวผมจะลงลงของเล่าเล่าเลย
อืม
สองสอง
อืม
บ่เพราะว่าแต่เซียนหน้าดีเลยว่าปุ๊บเราก็โทรมาเอาไปลงให้ปุ๊บ
บ่
อืม
อ๋อ
เพราะว่า
ลงช่องเป็นลาวคันหวยเพิ่นเข้าจั่งซี้คนก็จะเบิ่งหลายเด้เนาะ
อืม
อืม
เพราะว่ามีเบอร์กันอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
มันง่าย
อืมค่ะท่านผู้ชมรัฐบาลไทยบัดนี้รัฐบาลไทย
ครับ วิ่งแปดกับเก้า
โอ้ตาลาย
เอานะครับผมมาตามกันต่อนะครับ
อ่านดูด่วน
รัฐบาลไทยของพ่อช่างคมนะครับหมวดวันที่หนึ่งตุลาคมพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม
แต่เก้าสามนี่เดี๋ยวนี้กระแสกำลังมาแรง
ครับ
บ่
ครับ
เก้าสามออมเสียชีวิตเด้
อืม
ก้อมเฮ็ดจุเฮ็ดจุ
เฮ็ดอยู่
เออ
เก้าสามนี่
นั่นถุงหนึ่ง
มาแห้ง
ครับ
หลายขึ้นหลายแท้
นี่ดี ย่านได้ติดเลข
ตัวนี้ก็หลายจนวนดอก
อันอยู่
ครับ ตอนนี้ก็สามสามเก้าครับมาแห้งครับนะครับ
ครับผม
ออกแปดสามมัน
ของคุณพ่อเพิ่นกะปล่อยมาตั้งแต่ตองวดแล้ว
อ่า ครับผม
นะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะได้ติดตามรับชมแล้วมื้อนี้มีโอกาสได้พอคุณพ่อนะครับ ก็เลยเอามาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
มันจะออกเก้าสามแปดแปดสาม
ครับผม
แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่
อ่า ครับ
เก้าห้าแปดห้า อ่ะ ศูนย์เก้าสามสี่แปดสาม
แต่เลข ถ้าฝันไม่ล่าสุดนี่
ครับ
คือมือขึ้นนี่
เออเออ
เอาคุณพ่อฝันเออ
เพิ่นว่าสิ
ครับ ไอ้ ฝันว่าเต่าเข้าบ้านผมล่ะ
เออ
มานี่ผมเกี่ยวไปปล่อย
อืม
เต่าเลยว่าอั่น จะเอาไปปล่อยเถอะเดี๋ยวผมจะบอกเลขเต่าเว้าขึ้นเลยครับ
อุ้ย
ในความฝันในเต่าเว้าครับผม
ครับ ไอ้
อืม
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
แปด
ครับผม
สี่
แปดห้าสี่
จักสีไทยจักสีลาวเด้อครับอันตัวนี้
อ๋อเอาท่านผู้ชมตัวเดียว
ครับแต่ว่าพอได้เขียนลงนี่เขียนลงอีกกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง
แปดห้าสี่ใช่ละ
ครับผม
อ๋อแปดห้าสี่ตัวเดียวจำไว้ค่ะ
ครับ ครับบ่ได้เขียนลงให้ก็ได้
ครับผม
แปดกับเก้านะคะแปดกับเก้าสร้างโคมกับแปดสามแปดสี่เก้าแปด
ครับ
ห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าค่ะ
มีสีคือแตกแผ่น
ถ้าเก้ามากก็สี่เก้าสามเก้าสี่
ครับผม
เก้าห้า
แต่ว่าอั่น ผมมามัก แปดสามกับเก้าสามอยู่เดียวนี่ส่วนตัว
อืมสามมาสาม
ครับ
ครับ
ฝันเลขฝันเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ฝันล่าสุดแล้วพอเนาะ
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
อ๋อ
มีขึ้นนี่แหละครับ
ขันเอามาวิ่นกับที่มีในนี้เนาะ
ครับบ่มีแต่หาสี่เท่านั้นครับ
มีแต่หาสี่เท่านั้น
อืม
อันนี้ฝันไม่ล่าสุดเมื่อคืนนี่
ครับ
เพื่อนมาบอกเป็นโตเลยแมันบ่
ครับเต่าบอกเป็นตัวเลยเลยครับ
อื
อืมค่ะท่านผู้ชม
ม
แปดห้าสี่
ไอ้ ครับไอ้ จักสีไทยจักสีลาวผมก็บ่อัน
อ๋อมือแรกนี่ก็มีเหล้า
เออก็เริ่ม
ครับ
ก็เริ่มตะเล่าวไปละไป
แต่ผมสิเอาไปใส่ลาวเบิ่งอยู่มื้อแลง
เนาะ เนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ
ครับ ครับผม
แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแปดห้าค่ะ
ครับผม
ศูนย์เก้าสามสี่แปดสามขอท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อทุกผู้ทุกคนลำลำรวยๆเลขฝันเพิ่นกับแปดห้าสี่
ครับผม ครับ
จัดมื้อแลงเฮาจัดก่อนจังไป
ครับ
<chuckles>
จัดรัฐบาลอย่าลืมเด้ออย่าลืมความฝันเจ้าของ
ครับ
<laughs> อย่าลืมความฝันเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมช่วงวัดสิออกเนาะ
นี่ครับผม
ครับ
เอาแคปหน้าจอเลย
เอาท่านผู้ชมโชคดีนะคะ
นะครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมพิจารณา ขอบคุณครับ
ขอบคุณสังคม
ครับ
ผม
เนาะค่ะ
ผม
ขอให้เอฟ
สวัสดี
ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันผู้ผู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวพบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ